ขายก่อน
คุณต้องไม่ไล่ว่าใครคือดาว TikTok คนต่อไป
สู่ก่อนให้ให้สูสีก่อน
พี่น้องซอยนะบางนั้นมันจะต้นหรอ
มาแล้วมาแล้วหัวหน้าผมมาแล้วครับ ไอ้
Let's go, double guys. Whoa, he's so
เฮ้ยตีตื้นเหรอตีตื้น
หัวหน้าผมมา
strong.
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
แล้ว
โอ้
หัวหน้า
เดี๋ยวผมรับเดี๋ยวผมรับโลเลย
หัวหน้าผมมาแล้วหัวหน้า ผมมาแล้ว
Let's go, double guys, double guys, double guys.
โอ้
Shiny family.
ตามพี่เม็ดมุกไปผมหน่อย ตามมาเลยตามใครก็แล้วแต่ตามมาเลยพี่เม็ดมุกพี่พี่แม่ทิพย์แม่ทิพย์อยู่ไหนอ่ะแม่ทิพย์อยู่ไหนอ่ะตามมาเลย
ไปตามมาไปตามมาเลยนะที่เครื่องเนี่ย ก่อนที่จะไปตามอ่ะไปตามบักจ่ายมาก่อนตอนนี้ เฮ้ยวันหง
Whoa.
ผมไปแล้ว ผมไปแล้วผมไปแล้วครับผมไปแล้วไปเลยครับไป
ตามมาก่อนตามมาก่อนตามมาก่อน หัวหน้าซอยผมโถเพิ่นบ่เคยแพ้เลยเฮ็ดให้เพิ่นแพ้ผมหน่อยเดี๋ยวบอกครับหัวหน้า หลังจากนี้ผมสิบ่เล่นอีกหามือผมสัญญาเลย ผมสิบ่เล่นอีกหามือชนะ ชนะไอ้จ่ายเนี่ยเพิ่นชนะมาหามือแล้วให้เพิ่นแพ้มือเดียวพอแล้ว
ขอบคุณคุณ ขอบคุณคุณจันกรครับขอบคุณขอบคุณน่ารักมากทุกอย่างไง ไม่อย่างไง
Whoa.
รางวัล
แล้ว
แปดสิบวิ พี่น้องซอยเนี่ยเอฟวันแทบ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 
แต่ลูกทีมบอกลูกลูกทีมกูเป็นยังไง
เจ้าไปมือแล้วเนาะ
Oh. Thank
เฮ้ย
ช่วยผมเถอะครับ
อันนี้เจ้าเฮ็ดเองบ่
ผมมีโอกาสผมจะบวชทดแทน
ไปกันนะพี่น้องเร็วๆ
ขอบคุณคุณเตยโอ้โหคุณเตยนี่สุดยอดมากเลยคุณเตยเนี่ย
สามเกมสามเกมชนะเขาไม่ได้ มาแล้ว
สุดยอดของเฮ้ย
เฮ้ย
เดดมูฟ
เขาตีตื้นขึ้นมา
เดดมูฟมาแล้ว
เขาตีตื้นขึ้นมาแล้วไม่นะ
ป๋าเดดมูฟพี่เดดมูฟอ่าเฮียเดดมูฟป้าป๋าเดดมูฟมามีเดดมูฟมาแล้ว
ไม่นะ ไม่นะทุกคน เขาแซงเราไปแล้ว
เดดมูฟผมมาเลยเดดมูฟผมมาแล้วไอ้
ไอ้
เขาแซงผมไปแล้วทุกคนช่วยด้วย
ไอ้ไม่ต้องห่วงเลยไอ้เดดมูฟผมมาแล้วไอ้เดดมูฟของผมพี่เดดมูฟของผมคือของจริงคือประธานหมู่บ้านคือประธานชุมชนคือประธานอบต
ช่วยผมด้วย อีกสองนาทีครึ่ง อีกสองนาทีครึ่ง
คือประธานสภากาชาดพี่เดดมูฟของผมพร้อมแล้วที่สีแบบ
พี่พี่ครับ
ให้ห้องเฉิดฉาย
ผมยังไม่เคยแพ้เลยแล้ว
ไอ้
เขาแพ้เขาได้น้อง
ไม่ยอมแพ้
เฮาชนะได้ด้วยพี่เน็ตบุ๊บเดดบุ๊บอ๋อ
เขา มึงบังดีๆเขาแพ้เขาบักซัด มึงโง่ใช่ไหม
แค่ร้อยเดียว
เมื่อเดียวแพ้เขาสัตว์
พี่เดดมูฟมาช้าไปหน่อยนึง ผมดีใจแห้งเมื่อ
ที่ดีใจจะมึงแพ้เขาแพ้เขาสามสิบคะแนน
ผมโคตรมีความสุขเลยบางหัน
โอ้ยบักบ่ได้หนังสือ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ความสุขตอนนี้ไม่มีความหมายเลยสามสามในสองสามในสาม
เราจะแพ้เป็นครั้งแรกเราจะแพ้เป็นครั้งแรก
มึงเคยกินหรือเปล่านี่ เคยกินนี่บอกปลาแซลมอนนี่
ไอ้เคยกินอยู่บ่
นะเขาขิงเราด้วยว่าเรา
ฮะ
เออไอ้บุกไม่ใช่เออ
ไม่เคยแดกปลาแซลมอนเวยเอ้ย ด้อมยาจก มึงกู้กยศมาก่อนอีกสิบวิมึงเอามาก่อนเอามาก่อนขอยืมก่อน
พี่เดดมูฟ ขอบคุณครับลุยก่อนอ๋อเออตอนนี้พี่เดดมูฟเหลือแต่ดอกกุหลาบ
ขอยืมตังค์หน่อย สี่สามสองหนึ่ง
มาแล้ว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 
หนึ่งเออสิบวิสิบวิเร็วเร็วเร็ว
พี่เดดมูฟมาแล้ว พี่เดดมูฟมาแล้วสู้ได้สู้ได้สู้ได้เราสู้ได้เราสู้ได้เราลุยได้
ไม่ไม่ไม่ อีกสามพัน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 
ลุยไปก่อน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 
สิบวิสิบวิสิบวิเร็วเร็ว
เดี๋ยวผมสิไปลกก้า
เร็ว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 เอ้ยจะแซงแล้วจะแซง
ผมสิไปลกก้าซอยเจ้า ผมสิไปลกก้าซอยเจ้าอีหลีอีหลีผมสิไปลกก้าซอยเจ้า
มันจะแซงแล้วจะแซงแล้วไป ไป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 แซงแล้วเฮียเฮีย
ผมสิไปลกก้า ลกก้าดำหน้าเฮ็ดแม่นทุกอย่างลกก้าดำหน้า
แท็กแท็ก
เอาแห้งสูง
แย่แย่
เย้เก่งมา
เก่งมาก
ก
เอาแห้งสูงกับ
ตัวยังมันสูงมึงบักซัด เรียนกว่าอยู่
เอาแห้งสูง
ว่ามันมันขายหน้ามาใส่บ่ผู้ใดวะกูไปเบิ่งเอ็มพีมันก่อน โอ้อยู่เป็นอย่างมึงไงแต่บักจ่ายมึงคือบ่อยกูจังหน่อยนะมุก โอ้ยหมก
เราบ่คิดโตนคนบ่ ยามเจ้าน้ำท่วมผมก็ไปซอยอยู่
เฮียกูชอบ TikTok ว่ะแม่งตลกสัตว์
เชี่ยสิแพ้อยู่แล้วแม่งถึกปากมันเขามาหากูรู้ใส่อีมุกนั่นน่ะ
เอามาเบิ่งซื่อๆ
เอามาเบิ่งซื้อเอามาเบิ่งลาดลาว
เอามาเบิ่งว่าผู้ใดส่งให้เจ้าแหน่ส่งยามใดจังซี่นะ เออเด็ดไอ้ไอ้เพิ่นอัน พี่